สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้า ปั๊มตัวหนังสือซ้อน สวยมากๆครับตัวหนังสือมันซ้อนกันหรือว่าปั๊มเคลื่อนนั่นเองนะครับที่เขาเรียกกันในวงการพระ สภาพไม่ผ่านการใช้ เป็นเหรียญที่แกะถุงราคาเหรียญละยี่สิบบาทค่าส่งด่วนคือสามสิบบาทเรามาดูกันนะครับ ผมจะให้ดูแบบนี้ อ่าแบบนี้ครับ เพื่อนๆสามารถ แคปภาพนะครับแล้วขยายดูเองได้เลยอยากดูนานก็กดหยุดดูเองนะครับเดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน มาให้ดูกันอย่างนี้ครับเต็มเหรียญเลยเอาใจคนดู YouTube ช่องผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันซ้อนกัน โอเคนะ โอเคนะ ขยายสุดแล้วครับตอนนี้ ครบสามวิผมจะเลื่อน เป๊ะเลยครับ อ่า แคปภาพขยายครับผมอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนะครับนานเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน แคปภาพขยายดูเองได้เลย ผมจะขยายให้สุดเลยครับ อ่าเอาใจคนดู YouTube ช่องผมครบสามวิแล้วผมจะเลื่อนนะ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ แคปภาพขยายได้เลยนะครับอยากดูนานกดหยุดดูเอง แคปภาพขยายได้เลยนะครับ อยากดูนานก็กดหยุดดูเอง โอเคครับผมเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับช่องนี้เราจะรวบรวมแบงก์เก่าเหรียญเก่าหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับอ่าของเก่าของโบราณนะครับเอ่อของอะไรต่างๆที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นจะอยู่ในช่องนี้นะครับกดติดตามกันได้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับผม